เดี๋ยวกูเอาบินที่โอ๋เอาโอ๋
ไอ้พาไว้เก็บ ใส่แล้ว ครึ่งหว่า
น้ำใส่แล้ว กูไม่รู้มีน้ำกินเปล่าวะ เอางี้เลยนะ แสงสว่างจริง
เดี๋ยวทุ่มไปเลยทุ่มไปตรงนั้นเลยนะ
ตรงนี้ดีกว่าเนี่ย เฮ้ย พึ่งดิใจเย็นดิโห มา อีกตัวพอแล้วมั้ง เฮ้ยโชว์หน่อยถ่ายรูปไว้ให้ ไม่ลึกเลย
ได้ไหมหน่อย
นี่เอา
ร้อนตรงไหนแน่ร้อน
ร้อนโก้เฮ้ย
มันลอยน้ำยัง
ลอยน้ำ
ไอ้ลูก10 บาทด้วย ไอ้ ลูก10 บาท
ตั้งหลัก
เขาผูกเนี่ยยังไงเขาผูกป่ะเนี่ยไม่ผูกไม่ผูกตั้งไงเขาเนี่ย
แล้วมันจะไหวเหรอดึงไหวเหรอ
ทำงานที่จะทำอย่างนี้แบบไม่ปรึกษากันเลย
โอ้ยขวางคอไปไม่ดูแล้วลงไปก่อนเรียกขึ้นมาดีกว่า
ขวางคอเหรอพี่ยัง หาไก่ป่ะเดี๋ยวไปจุดดีกว่าเว้ย ไก่วิ่งหนี
ตกใจเลยเมื่อกี้
โป๊กล้องถ่ายรูปเลยโป๊
เข้ามาใกล้ๆหน่อยถ่าย
ยัง
ไข่แล้วเว้ย บนเขามีไข่แล้วเนี่ย เอาของฝั่งนี้หน่อยใช่เอาของช่วยเอาของ เอาของฝั่งนี้
นี่คือไหนวะ
เฮ้ยไปถ่ายหน่อยรถไปถ่ายรูปหน่อย
ใช่เหรอ หน้าบ้าน
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
บ้านสาวิตา
ครับต้องไปหานั่นได้ถ่ายขึ้นไหมเห็นไหม
เนี่ยอยู่หน้าบ้านเรา
เดี๋ยวสาววัดรอเดี๋ยวรอหมอมา
นี่เวลา 2 เดือนหรอก ปุ๊บเวลาอะไร เหลือป่ะ
ไอ้ ใคร
เขาถามเปิดที่โคนอยู่ข้างล่าง
ก็คือเบื้องต้นก็คือเมามาแล้วมาจอดรถ มาจอดรถ พอจอดรถทิ้งไว้แล้วก็คือแบบตัวเองน่าจะเดินออกมานอกรถ แล้วก็ทำกุญแจรถหล่นก็เลยโวยวายว่ากุญแจรถ ไปไหนชาวบ้านตรงนี้สองคนก็เลยช่วยกันหาเสร็จแล้วคือเดินข้ามถนนมาแล้วก็โดดเลยตรงเนี้ย โดดเลยเสร็จแล้วก็มีอาสาไอ้น้องมันโดดลงไปช่วยแต่ดึงขึ้นมาไม่ได้
อ๋อค่ะ
เรียบเรียงเอานะเนี่ยเหตุการณ์
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ทำข้าราชการแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนต้องสัมภาษณ์ทาง ภรรยาเขา
แล้วเอาแต่ ข้ออ้างเห็นป่ะถ้าถ่ายตรงเดียวแล้วมันจะน่าเกลียดไง
ไม่ไร
ถ่ายนู่นติดตามผมไม่ได้ อย่าลืมนะพรุ่งนี้
พี่
เกียร์ผมอยากจะซื้อ ไฟเหรอ หลังรถ 2,500สว่าง
ต้องเอาแค่แล้วตอนเนี้ย งั้นดีกว่า รถยังเอาไปไม่ได้หรอ
ต้องรอพี่เนี่ยย้าย
อ่า
หลุมปักแล้วก็เอาไอ้นี่เวียง
ไอ้นี่ต้องเอาออกแล้ว ปักใหม่
เทาฟ้า
เคยไหมเคยคิดจะช่วยไหม
ระวังเลย
ดูเครื่องอะไรดูว่าเครื่องเรียบร้อยครับเรียบร้อย ระวังหมื่นเด้อ ระวังลื่นหญ้าด้วยครับเด้อ เรียบร้อยครับ
ได้นะ หัวงี้ครับ หัวงี้ครับ เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะ ครับ
ก็จะ ก็ต้องทำแฟชั่นอะไร แล้วก็ตัดเขา
เขาว่าแล้ว
ไปแล้ว
วันที่เท่าไหร่วะ
นี่บรมตาเลย เก๋
เจอที่สอนอนะ เราพบทางนะ
ลบลบ
ทุเรียนอ่ะ ทุเรียนเหรอ เละแล้วอ่ะ